ทำไมเหล่าเกมเมอร์กว่า หกแสน คนถึงเลือกใช้บริการพ่อมด Clever Pay เพราะเติม LOL WildRift กับพ่อมด Clever Pay วันนี้คุ้ม สาม ต่อ ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็มสะสม Clever Coin ลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใส่ Code KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีก อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้วพร้อมแอดมินดูแลบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจเพจพ่อมด Clever Pay มาตลอด เจ็ด ปีนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าถ้านักล่าที่เก่งที่สุดจากจักรวาล ROV และ LOL ต้องมาประจันหน้ากันจริงๆ ใครจะอยู่ใครจะไป วันนี้นะครับผมเราจะมาวัดความโหดกันระหว่างตัวของ Kriknak นะครับผมอสูรจากนรกกับ Kha'Zix มัจจุราชจากความว่างเปล่าจาก The Void ในศึกนี้นะครับมีชีวิตเป็นเดิมพัน ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าการทำคลิป วี เอส ในครั้งนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงในส่วนของ gameplay นะครับผมในส่วนของตัวเกมต่างๆ นานา แต่เราจะพูดถึงประวัตินะครับผมของแชมเปี้ยนสองตัวนี้นะว่าถ้าเกิดต้องมาประจันหน้ากันจริงๆเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปใครนะครับผมเป็น main Kriknak หรือเป็น main Kha'Zix เนี่ยคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยมารอชมกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันกับตัวของ Kriknak กันก่อนเลยนะครับผม Kriknak นะครับผมเป็นปีศาจโบราณนะครับผู้ซื่อสัตย์นะครับแห่งอาณาจักรอาบิสนะครับผมอ่าเป็นดินแดนปีศาจของจากทางเกม ROV นะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเขาเนี่ยเป็นเหมือนลูกสมุนนะครับผมของมารอดนะครับผมราชาปีศาจที่มีหน้าที่นะในเรื่องของการล่าเนี่ยสังหารนะครับที่ไร้ความปราณีนะคือเจ้า Kriknak เนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับผมที่คอยออกอาละวาดแล้วก็ทำตามคำสั่งของเจ้านายเนี่ยเวลาแบบเจ้านายสั่งให้ไปฆ่าใครเนี่ย Kriknak ก็จะทำตามบัญชาคำสั่งนะครับอ่ะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยรู้สึกว่าตัวของ Kriknak เนี่ยน่าจะเป็นสมุนของมาจ้านะไม่น่าจะใช่มาลอดนะถ้าเกิดผมจำผิดหรืออะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเขานะครับผมจะมีอาวุธนะเป็นกรงเล็บนะครับผมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็มีเกราะที่แข็งแกร่งเช่นกันนะและตัวของ Kriknak เนี่ยก็สามารถบินได้ไวมากๆเลยตามเนื้อเรื่องนะครับโอเคต่อมานะครับเรามาดูกับผู้ท้าชิงของเรากันบ้างกับตัวของ Kha'Zix นะครับผม main ของผมนะจากจักรวาลเกม League of Legends นะครับผม Kha'Zix เนี่ยเป็นนักล่าจากต่างมิตินะครับผมจาก The Void นะเป็นเอเลี่ยนที่มาจากอีกโลกนึงจากอีกมิติหนึ่งของเราเลยนะครับผมก็มิติ The Void เนี่ยเป็นมิติแห่งความว่างเปล่านะครับผมก็เจ้านี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมตัวของ Kha'Zix เนี่ยเดินทางมายังโลกนะครับผมแบบไม่ได้ตั้งใจนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนหลุดออกมาจากโลก The Void เนี่ยตั้งแต่ตอนที่ตัวของเขายังเป็นอ่าเป็นเหมือนตัวอ่อนน้อยๆนะครับผมนอกจากนี้ตัวของ Kha'Zix นะครับผมก็เอาตัวรอดเนี่ยจากการไปกินสัตว์อื่นๆบนโลกของรูนเทอร่านะจักรวาลของ LOL นะเป็นโลกของรูนเทอร่าเนาะหลังจากที่ตัวของ Kha'Zix เนี่ยพยายามเอาชีวิตรอดกระเสือกกระสนนะครับผมจากการ ล่าสัตว์ต่างๆในป่านะครับผมหลังจากที่เขากินเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยทุกๆครั้งที่เขาล่าเนี่ยตัวของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของ Kha'Zix เนี่ยก็ทะเยอทะยานในเรื่องของการเป็นนักล่าแล้วก็พยายามล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆในป่าของอีเทิลนะครับผมเป็นเมืองเมืองหนึ่งจากตัวของรูนเทอร่านะครับแล้วถ้าตัวของ Kha'Zix เนี่ยก็กิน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 จนตัวเองนะครับผมแข็งแกร่งจนมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีเรื่องต่อก็คือเขาจะต้องไปเผชิญหน้ากับตัวของเรนกานะครับผมเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นคู่ปรับของตัวของ Kha'Zix แต่ว่าเราจะยังไม่เจาะลึกในส่วนของตรงนี้เนาะเราจะพูดแค่ในส่วนของ Kha'Zix เฉยๆนะครับ โดยการต่อสู้นะครับผม Kha'Zix เนี่ยเขาจะมีอาวุธที่หลากหลายมากๆเลยโดยตัวของ Kriknak เนี่ยเขาก็จะมีปีกนะครับผมที่สามารถบินได้ไวมีกรงเล็บที่แข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็สามารถปล่อยหนามได้ด้วยนะอ่าส่วนเจ้า Kha'Zix เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะเขามีความสามารถในเรื่องของการบินเหมือนกับตัวของ Kriknak เลยสามารถปล่อยหนามได้เช่นกันแล้วก็มีกรงเล็บนะครับผมที่เป็นใบมีดที่แข็งแกร่งมากๆนะเป็นอาวุธหลักในการโจมตีของเขานอกจากนี้เนี่ยตัวของ Kha'Zix นะครับผมก็จะสามารถหายตัวหรือเป็นการพรางตัวนะครับผมล่องหนได้นะอันนี้คือข้อได้เปรียบของตัวของ Kha'Zix เลยเนาะส่วนตัวของ Kriknak เนี่ยมันจะเป็นต่ออยู่ในเรื่องนี้นะแต่ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกันเนี่ยคือตัวของ Kriknak เนี่ยรู้สึกว่าจะบินไวกว่าตัวของ Kha'Zix นะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่จะมาได้เปรียบของตัวของ Kha'Zix นะครับผมแล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าสองตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าต้องมาเผชิญหน้าหรือต้องมาปะทะกันจริงๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม อ่าเมื่อเรามองจากประวัติของทั้งคู่แล้วเนี่ยเราจะเห็นถึงความแตกต่างที่น่าสนใจนะคือตัวของ Kriknak เนี่ยคืออาวุธที่จะสร้างมาเพื่อทำลายนะเขามาพร้อมกับความเร็วและแรงปะทะที่จบงานในครั้งเดียวนะส่วน Kha'Zix เนี่ยคือเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างมาเพื่อเรียนรู้นะเขาอาจจะไม่ได้ชนะในทันทีแต่เขาอาจจะคอยเฝ้ามองและวิวัฒนาการจนกว่าจะเหนือกว่าตัวของ Kriknak ได้นะแต่สมมติว่าถ้าเกิดตัวของ Kriknak เนี่ยไปปรากฏตัวให้ตัวของ Kha'Zix ได้เห็นหรือเขาสามารถรอดนะครับผมจากการโจมตีของ Kriknak ได้เนี่ยตัวของ Kha'Zix เนี่ยเขาอาจจะมีความฉลาดนะครับผมมากกว่าตัวของ Kriknak นะโดยสัญชาตญาณของ Kriknak เนี่ยคือมันเป็นนักล่าโดยสมบูรณ์แบบคือมันมีสัญชาตญาณในเรื่องของการเป็นสัตว์ป่าสูงกว่าตัวของ Kha'Zix เนื่องจากตัวของ Kha'Zix เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มาจากต่างมิตินะมันจะมีความสามารถในเรื่องของสติปัญญาที่มากกว่านะครับเขาจะใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้ได้นะซึ่งแตกต่างกับตัวของ Kriknak ซึ่งถ้าเกิดตัวของ Kriknak เนี่ยอาจจะไม่สามารถปิดฉากตัวของ Kha'Zix ได้ภายในการโจมตีเพียงครั้งแค่แค่ครั้งเดียวเนี่ยตัวของ Kha'Zix เนี่ยอาจจะทำการวิวัฒนาการตัวเองหรือหาจังหวะเนี่ยในเรื่องของการลอบโจมตีหรืออาจจะหนีไปเพื่อไปวิวัฒนาการตัวเองเพื่อให้ตัวเองเหนือกว่าตัวของ Kriknak นะครับผมแล้วก็มาปิดงาน Kriknak อีกทีหนึ่งได้นะอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของตัวของ Kha'Zix นะในเรื่องของสติปัญญาเนาะ แล้วเพื่อนๆนะครับผมลองจินตนาการกันดูนะครับถ้าเกิดการปะทะนะครับในครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าตัวของ Kriknak เนี่ยใช้ความเร็วนะครับผมพุ่งทับตัวของ Kriknak นะจนอาอาบัตอาพุ่งทับตัวของ Kha'Zix จนบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ถ้าเกิดนะเขาฆ่าตัวของ Kha'Zix ไม่ตายเนี่ย และ Kha'Zix เนี่ยจะรอดไปได้กลับมาพร้อมกับร่างกายที่ถูกออกแบบมาเพื่อกันพิษหรือแรงกระแทกของ Kriknak โดยเฉพาะนะครับผมก็ทำให้การโจมตีในครั้งนั้นตัวของ Kriknak เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไร Kha'Zix ได้อีกถ้าเกิดตัวของ Kha'Zix มันสามารถรอดออกไปได้เนาะในระยะยาวนะครับผมผมมองว่าตัวของ Kha'Zix เนี่ยดูได้เปรียบกว่าตัวของ Kriknak อย่างมากเลยนะถ้าเกิดตัวของ Kriknak เนี่ย คือด้วยความที่ว่ามันเป็นสัตว์ที่มันฆ่าแล้วมันวิวัฒนาการเรื่อยๆเนี่ยตัวของ Kha'Zix เนี่ยมันเรียนรู้มันพัฒนาการเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าเนี่ยคือข้อได้เปรียบและเป็นข้ออันตรายของ Kha'Zix ที่ดูเป็นจุดเด่นที่น่ากลัวอย่างมากในอนาคตนะครับผมถ้าเกิดตัวของ Kriknak ไม่สามารถปิดงานตัวของ Kha'Zix ได้ในระยะเวลาอันสั้นหรือการโจการต่อสู้ในครั้งนั้นได้เนี่ยไม่สามารถฆ่าตัวของ Kha'Zix ได้เนี่ยผมมองว่าเนี่ยผมโอกาสรอดของตัว Kriknak อะค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะจากการที่ตัวของ Kha'Zix มันจะวิวัฒนาการนะแล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าแชมเปี้ยนสองตัวนี้ถ้าเกิดต้องมาปะทะกันจริงๆเนี่ยทุกคนคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะลองมาคอมเมนต์พูดคุยเล่นๆกันดูนะก็ต้องบอกก่อนนะว่าคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะเป็นคอนเทนต์ชวนตีของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่ง ROV หรือทางฝั่งตัวของ LOL นะครับผมคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดกันนะเพราะว่าสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็น what if นะครับผมซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงอยู่แล้วให้เพื่อนๆได้ลองจินตนาการในมุมมองของแต่ละคนดูแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบสนุกสนานนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับโอเคถ้าใครเป็น main ตัวของ Kriknak เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์หรือลองมาพูดคุยกันได้นะส่วนใครที่เป็น main ของ Kha'Zix เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์หรือลองมาพูดคุยกันได้นะว่าทุกคนนะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยอ่ะแล้วก่อนที่จะปิดคลิปไปเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของเพจสปอนเซอร์นะก็ทางเพจพ่อมด Clever Pay นะครับผมมีนะครับ Code ส่วนลดจากทางผมนะก็คือใส่ Code Kha'Zix เนี่ยจะสามารถนำไปเป็นส่วนลดเพิ่มเติมนะจากการเติมผ่านเว็บเพจพ่อมดได้นะไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม ROV หรือเกม LOL WildRift นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันรายละเอียดที่ใต้ description หรือที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับลองไปใช้ Code Kha'Zix กันเยอะๆเนาะยิ่งใช้เยอะนะในการเติมครั้งถัดไปเติมเยอะขึ้นไปเนี่ยการเติมครั้งถัดไปเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม